ยกมาลูกนี้โดนโมสกัดออกมาโดยทศพลลาเทศ MOHAMMED OSMAN กระดกเลยครับจังหวะลุยสวนขึ้นมาเอาละครับขึ้นมาทางมองลวิน ไม่ดีแล้วครับเสียบอลแต่อัครพงศ์ก็แย่งมาได้สวยเลยครับเอาครับพาบอลขึ้นมาเองแล้วไหลต่อให้มองลวินมองลวินไหลมาออสมัน ยังไงครับ หลบมาได้หนึ่งออสมันเข้ามายังหาจังหวะจะจ่ายหรือจะยังไงคืนกลับหลังไป ตั้งเกมกันใหม่ครับที่มองลวิน ไหลเข้าช่องมาออสมันเกี่ยวติดแล้วเข้าซ้ายจิ้มโอ้โห 1-0 เลยครับเอาละครับลำพูนวอริเออร์ขึ้นนำนาทีที่ 8 จาก MOHAMMED OSMAN นะครับโอ้โห
โอ้ทีเด็ดเลยครับ MOHAMMED OSMAN โอกาสยิงครั้งแรกครับตรงกรอบครั้งแรกแล้วก็เป็นประตูเลยนะครับ โอ้ถือว่า เฉียบขาดเลยนะครับ
เลี้ยวไปทางด้านขวา ยังหาจังหวะเข้าทำอยู่นะครับมามุดให้มาไม่มีแล้วออสมันฉกมา มองลวินเสียวัดหยอดด้วยสายเข้าไปลูกนี้ไม่ถึงโมต้าเทบัตตี้มงตั้งเข้ามาวิลเลนโมต้าคืนให้พีรพัฒน์มันเข้าขวาครับแม่หยอดเข้าไปทีครับมามุดก็ไม่มีอะไร เมื่อสักครู่นี้ถ้าเข้าซ้ายนี่พีรพัฒน์กดแล้วนะครับ ออสมันก็ยังไม่เปิดครับ เอาครับเปิดเข้าไปโดนโมสกัดออกมาได้ และจังหวะนี้วิลเลนโมต้าโอ้โหโดนทำฟาวล์ครับเข้าหนักเหมือนกันครับทศพลลาเทศ นักเตะทีมชาติซีเรีย ออสมันหยอดโด่งๆมาลูกนี้โดนปัดทิ้งออกไปครับโดยฟาวเคสการ์ดโด่งๆขึ้นมาติด ซิโซโก้ ชัยวัฒน์ดีดมาสวยเจฟเฟนเปิดหักเข้ามาออสมันจับแล้วยิงโอ้โหไม่ตรงกรอบ น่าเป็นประตูที่ 3 จริงๆครับแล้วน่าจะเป็นประตูที่ 2 ในเกมนี้ของเขานะครับ MOHAMMED OSMAN